บทที่สิบเก้า กระบี่พลิกสถานการณ์ ทันใดส่วนลึกของหัวใจ บังเกิดสัญชาตญาณตื่นตัว อารมณ์ที่ผ่อนคลายพลันเขม็งตึงเครียดขึ้น เพิ่งเกรงกำลังภายในขึ้น ด้านหลังบังเกิดพลังลมปั่นป่วน ปรากฏกำลังภายในหนักหน่วงขุมหนึ่ง กดกระแทกถึงกลางหลัง ฝ่ายตรงข้ามลงมือลอบทำร้ายในระยะใกล้เช่นนี้ นับเป็นเรื่องที่เล่งโชยอู้ไม่เคยเผชิญมาก่อน เล่งโชยอู้ไม่ต้องเหลียวหน้าไป คำนวณจากกระแสพลังที่หนักหน่วงรุนแรง เป็นที่ทราบได้ว่าคนลงมือลอบทำร้ายมีฝีมือสูงเยี่ยมยิ่ง เล่งโชยอู้ทราบดีว่า ตนเองหากไม่สามารถหลบหลีกรอดพ้น ต้องถูกกระแทกร่างแหลกลานแน่นอน ต่อให้เล่งโชยอู้เกรงกำลังทั่วร่างคุ้มครองจุดสำคัญที่กลางหลัง พ้นจากการกระแทกกระทัน ลมปราณคุ้มครองกาย ต้องถูกกระแทกแตกซ่านได้รับบอบช้ำภายใน พริบตาที่พลังกดดันกดกระแทก กระแสวังวนคุกคามผิวกาย เล่งโชยอู้ผ่านลอยพลิ้วขึ้น ร่างเล่งโชยอู้เบาบางดุจขนนก อาศัยพลังกดกระแทกขุมนั้นทะยานขึ้นบนเพดานมุ้ง ท่วงท่าของเล่งโชยอู้คล้ายถูกพลังกดดันกระแทกใส่ แท้ที่จริงร่างของเล่งโชยอู้ห่างจากไม้เท้าเหล็กกล้าที่จู่โจมจากเบื้องหลังประมาณครึ่งเสีย เล่งโชยอู้อาศัยระยะห่างครึ่งเสียนี้สร้างโอกาสแก่ตนดิ้นหลุดจากการคุกคามของไม้เท้า แต่เล่งโชยอู้ก็ทราบว่าคนลอบทำร้ายตนทางเบื้องหลัง มีพลังฝีมือสูงเยี่ยม ตนหากไม่สามารถเผชิญหน้าทางด้านตรง ต้องตกเป็นฝ่ายรับตลอดเวลายามอยู่ในห้องศิลาคับแคบเช่นนี้ ไม่อาจมีหนทางรอดได้ คนลอบทำร้ายทางด้านหลัง พอจู่โจมไม้เท้าพลาดผิด ต้องคำรามก้องตวัดไม้เท้าลอยตัวขึ้น ยังคงกดกระแทกปลายไม้เท้าใส่กลางหลังเล่งโชยอู้ มันเพิ่งลอยตัวขึ้น เห็นเล่งโชยอู้สะบัดมือกลับซัดประกายสีขาวสายหนึ่งแบกพุ่งมายังใบหน้ามัน คนผู้นั้นเห็นชัดตาว่า นั่นเป็นกระดาษขาวใบหนึ่ง แต่ถูกเล่งโชยอู้ซัดออก ไม่ผิดแผกแตกต่างกับมีดเล่มหนึ่ง หากมันรักษาท่วงท่าเดิม กระแทกปลายไม้เท้าใส่กลางหลังเล่งโชยอู้ อาจกระแทกทำร้ายเล่งโชยอู้บาดเจ็บสาหัส แต่ตัวเองก็ถูกมีดกระดาษตัดคอขาดสะบั้น คนผู้นี้เป็นชายกลางคนร่างผอมสูง สวมชุดยาวสีเทา สวงอกคล้องกะโหลกพวงหนึ่ง ตัวประหลาดชุดเทาย่อมไม่พลีชีวิตตัวเองเข้าแลก เปลี่ยนจากกดกระแทกไม้เท้าเป็นกวาดจู่โจมออก มันกวาดไม้เท้าคุ้มครองกาย เลื่อนมือขวาแตะปลายหนึ่งของไม้เท้า ชักกระบี่ซ่อนอยู่ในไม้เท้าออกมา แทงเฉียงเฉียงใส่เล่งโชยอู้ อากับกริยาเหล่านี้ยามบรรยายแม้เมื่อ อากับกริยาเหล่านี้ยามบรรยายแม้เชื่องช้า แท้ที่จริงรวดเร็วยิ่ง กระดาษขาวแผ่นนั้นพอพุ่งถึงเบื้องหน้ามัน ก็ถูกไม้เท้ากวาดใส่ ได้ยินเสียงทึบเบาๆ กระดาษขาวแผ่นนั้นถูกกวาดขาด ร่วงพลิ้วลงมาดุจผีเสื้อ มิคาดเบื้องบนอากาศปรากฏประกายสีทองแลบแปลบ ฟาดฟันลงมาดุจสายฟ้า ตัวประหลาดชุดเทา รู้สึกมือขวาเบาหวิว กระบี่ในมือถูกฟันขาดสะบั้นเป็นสองท่อน กระบี่รวดเร็วว่องไว เหนือความคาดหมายของมันอย่างใหญ่หลวง พอฟันกระบี่ของมันขาดสะบั้น ก็กรีดจู่โจมมายังทรวงอกมัน ตัวประหลาดชุดเทาแตกตื่นจนขวัญหนีดีฟอ ส่งเสียงร้องออกมา ทิ้งตัวลงอย่างเร่งร้อน ปลายเท้าเพิ่งแตะสัมผัสพื้น ก็ควงไม้เท้าเหล็กเป็นประกายวงหนึ่ง จู่โจมติดต่อกันสามกระบวนท่า เล่งโชยอู้ลอยตัวอยู่กลางอากาศ คล้ายมีปีกงอกเงย ภายใต้การจู่โจมติดต่อกันจากฝ่ายตรงข้ามสามไม้เท้า ร่างเล้งโชยอู้ก็ลอยตัวติดต่อกันสามครั้ง ทุกครั้งที่เล้งโชยอู้ละลิ้วลง ภายในห้องบังเกิดเสียงโลหะปะทะกันครั้งหนึ่ง เสียงเคล้งเคล้งพอผ่านไปสามครั้ง เล่งโชยอู้ก็ทิ้งตัวลงสัมผัสพื้น ภายในห้องยังบังเกิดเสียงสะท้อนดังอึงอนไม่ขาดหู ตัวประหลาดชุดเทาพลันพบว่า ไม้เท้าเหล็กของมันถูกฟันหักไปหลายท่อนเผยช่องโหว่ที่ทรวงอกมันไม่เคยพบผ่านกระบี่ที่คมกล้าปานนี้มาก่อนยามแตกตื่นตกใจ ดีดกายหมายล่าถอย พลันปรากฏพลังกระบี่เกลี้ยวกราดสายหนึ่งแหวกพุ่งเข้ามา กรีดทรวงอกมันขาดเป็นบาดแผล ตัวประหลาดชุดเทาหน้าซีดเผือดคลายมือจากถือไม้เท้า ร่วงหล่นลงบนพื้นดังเปลือง ไม้เท้าเหล็กด้ามนี้ความจริงยาวสี่เสีย หลังจากถูกกระบี่รุ้งทองของเล่งโชยอู้ ฟันหักติดต่อกันสามครั้ง ตอนนี้หลงเหลือไม่ถึงหนึ่งเสีย ได้แต่บอกว่าเป็นกระบองสั้นแล้ว เล่งโชยอู้กวาดตาผ่านท่อนกระบองที่ตกหล่นอยู่บนพื้นหยุดนิ่งบนใบหน้าตัวประหลาดชุดเทา เล่งโชยอู้กล่าวเสียงเย็นชาปาทง คิดไม่ถึงพวกเราจะพบกันในที่นี้อีกที่แท้ตัวประหลาดชุดเทาเป็นศิษย์คนโตของอสูรบินเงาปีศาจ ซึ่งจัดอยู่อันดับหนึ่งในสี่จอมอสูร ฉายาทูตวิบัติปาทง ครั้งกระโน้นเล่งโฉยอู้ปิดชีวิตสี่จอมอสูร เห็นว่าทูตวิบัติปาทง ไม่มีความประพฤติชั่วร้ายอันใด จึงละเว้นชีวิตมันคราหนึ่ง มิคาดหลังจากนั้น ทูตวิบัติก่อกรรมทำเข็นมากหลายเมื่อครู่ฟังจากปากคำเหยี่ยวราตรี ทราบว่าทูตวิบัติเป็นรองผู้บัญชาการสถานที่นี้ดังนั้นตั้งใจสอหาทูตวิบัติเค้นถามรายละเอียดจากปากมันแต่เล่งเฉออู้เข้าใจว่า ทูตวิบัติติดตามล้อเอียงเอียงไป มิคาดยังอยู่ที่นี้ ลอบทำร้ายตนเอง ครั้งกระโน้นอสูรบินเงาปีศาจ อาศัยกระบี่ในไม้เท้าและเงาปีศาจร้อยแปลงสร้างชื่อในบุลิมเล่งโชยอู้เคยประมือกับอสูรเงาปีศาจ ย่อมล่วงรู้ความพิสดารของอาวุธชนิดนี้ สามารถพลิกสถานการณ์อันเลวร้ายกลับคืนมา เพียงสองกระบวนท่าก็สยบทูตวิบัติไว้ ทูตวิบัติหน้าซีดเผือดตะกุกตะกักว่า เล่งใต้เหียบผู้ต่ำต้อยไม่ทราบว่าเป็นท่านมันคิ้วหลุบต่ำหน้าเรียวยาวดุจม้าความจริงขี้ริ้วยิ่ง ยามนี้ หน้าบิดเบี้ยวปั้นยากแทบไม่เป็นใบหน้าผู้คน เล่งโชยอู้แค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า ความหมายของท่านคือ การต่อสู้ของพวกเราล้วนเกิดจากการเข้าใจผิด ทูตวิบัติกล่าวว่า ไม่เช่นนั้นต่อให้ปูต่ำต้อยมีขวัญกล้าบังอาจเทียมฟ้า ก็ไม่กล้าลงมือต่อท่านผู้เฒ่า เฮ้อท่านเรียกหาข้าพเจ้าจนชราแล้ว ทูตวิบัติกล่าวว่าถูกแล้วเล่งไต้เหียบ เล่งเฉยอู้กล่าวอีกว่า ไม่พบผ่านไม่กี่ปีคิดไม่ถึงท่านไต่เต้าเป็นรองผู้บัญชาการในที่นี้ นับว่ามีอำนาจนัก ผู้ต่ำต้อย เล่งเฉยอู้สอดคำขึ้นท่านคงทราบแต่แรกว่าข้าพเจ้ามาถึงที่นี้กระมังผู้ต่ำต้อยไม่ทราบว่าเล่งไต้เหียบมาอย่างที่นี้ ไม่เช่นนั้นเฮ้อ ท่านไม่ใช่ไม่ทราบว่าข้าพเจ้ามาอย่างที่นี้ แต่เข้าใจว่าข้าพเจ้าตายแล้ว ไม่เช่นนั้นตอนที่ท่านพบเห็นข้าพเจ้า สีหน้าไฉนปั้นยากป่านนั้น ผู้ต่ำต้อยเล่งเฉยอู้กล่าวเสียงเปรี้ยวกราดปาธงท่านคิดใคร่ตายหรือต้องการมีชีวิตเล่งไต้เหียบโปรดละเว้นชีวิตผู้ต่ำต้อย ประเสริฐมาก ข้าพเจ้ามีคำพูดหลายประโยคคิดถามท่าน ท่านบอกต่อข้าพเจ้าตามความสัตย์ข้าพเจ้าจะละเว้นชีวิตของท่าน เล่งไต้เหียบโปรดถามได้ ผู้ต่ำต้อยไม่กล้าปกปิดอำพรางท่าน เล่งโชยอู้ถามว่า ท่านคบหาสมาคมกับราชินีเขียวเมื่อใด ผู้ต่ำต้อยไม่ใช่คนของราชินีเขียวท่านไม่ใช่หรือ ผู้ต่ำต้อยไม่เคยพบผ่านราชินีเขียวมาก่อน เล่งเฉยอู้ถามว่า อย่างนั้นสถานที่นี้เป็นผู้ใดดำเนินการเป็นล้อเอียงเอียงล้อโกเนีย เล่งเฉยอู้กล่าวว่า ข้าพเจ้าทราบแต่ล้อเอียงเอียงไม่ใช่ศิษย์ของราชินีเขียวหรือ ทูตวิบัติงงงันวูบจากนั้นหัวเราะออกมากล่าวว่า ล้อเอียงเอียงเป็นศิษย์ของราชินีเขียว เล่งไต้เหียบฟังผู้ใดว่ามา เล่งโชยอู้กล่าวเสียงเย็นชาปาธง ข้าพเจ้าไม่ได้ทายปริศนากับท่าน ทูตวิบัติกล่าวว่าบอกต่อเล่งไต้เหียบตามความสัตย์ล้อโกเนียเป็นธิดาบุญธรรมของล้อสือเจกเล่งโชยอู้ฉุกใจคิดร้องโพล่ว่า นางเป็นธิดาบุญธรรมของซิวเอี้ยมสิงหมอจอมอสูรสุริยันล้อซิงกวงหรือถูกแล้วบิดาของล้อโกเนียอยู่ในหมู่บ้านล้อสึงที่เชิงเขากราบกรานเป็นธิดาบุญธรรมของล้อสือเจกแต่แรกเล่งฉวยอู้เพิ่งเข้าใจในบัดดล ที่แท้ล้อเอียงเอียงเป็นธิดาของจอมแพทย์ล้อสุนังแต่กราบกรานจอมอสูรสุริยันเป็นอาจารย์เริ่มมาเรียนฝีมือจากมันเล่งฉวยอู้นับว่าเข้าใจเรื่องราวมากหลายแต่ความเจ็บปวดครานี้ ยังลึกล้ำกว่าก่อนที่ทราบความจริงอีกเรื่องราวมากหลายล้วนเป็นเช่นนี้ ตอนนึกฝันบันเจิดเพลิดเพลินยิ่ง แต่เมื่อข้อเท็จจริงถูกเปิดเผยกลับอัปลักษณ์กะไรปานนั้นเน่งโฉยอู้ถามว่า นางสร้างรากฐานในที่นี้อย่างลึกล้ำ ดูจากการก่อสร้างอย่างน้อยต้องใช้เวลาแรมปี นางไฉนทอดทิ้งจากไปอย่างกระทันหัน ผู้ต่ำต้อยก็ไม่ทราบ นางเพียงให้ผู้ต่ำต้อยอยู่สสางเรื่องราวในที่นี้ นางใช้ท่านฆ่าชาวมิจฉาชีพที่ถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือ เป็นการปิดปากกระมัง ผู้ต่ำต้อยเพียงปฏิบัติตามคำสั่ง ทุกเรื่องราวเป็นล้อโกเนียตกลงใจ เล่งเฉยอู้ถามอีกว่า นางเมื่อล่วงหน้าไปก่อน คงทิ้งที่อยู่ให้กับท่านกระมัง นางไม่ได้ทิ้งที่อยู่ไว้ เล่งเฉยอู้กล่าวเสียงเย็นชา ปาทง ความอดกลั้นของข้าพเจ้ามีจำกัดยิ่ง ผู้ต่ำต้อยไม่กล้าหลอกลวงท่าน ล้อโกเนียก่อนไปเพียงบอกว่า ภายหน้านางจะติดต่อกับข้าพเจ้า หาได้บอกที่นัดพบไม่ เฮ้ไม่ว่าท่านกล่าวอย่างไร ข้าพเจ้าล้วนไม่เชื่อ รอสักครู่ ท่านกับข้าพเจ้าติดตามรอยล้อรถและม้าของพวกมันไป รอจนพบผ่านล้อเอียงเอียง ข้าพเจ้าค่อยปลดปล่อยท่าน ทูตวิบัติสายหน้ากล่าวว่า เน่งแต่เหียบ ท่านไม่สามารถติดตามพวกมันทัน เพราะเหตุใดหรือผู้คนที่ติดตามล้อโกเนียจากไปล้วนรับประทานยาพิษ หลังจากลงจากเขา จะแบ่งกำลังเป็นสิบกว่าสาย แยกย้ายจากไป ไม่ว่าท่านติดตามไปยังสารทิศใด จะพบผ่านแต่ซากศพ เล่งเฉออู้พบเห็นเรื่องสยดสยองไม่น้อย แต่ไม่เคยมีเรื่องใดที่เหี้ยมอำมหิตเท่าพฤติการของล้อเอียงเอียงครั้งนี้ เล่งเฉออู้ขบกรามกล่าวว่า ฝีมืออันอำมหิตนัก ทูตวิบัติยืนหยัดกับที่ ไม่กล้าขยับเคลื่อนไหว ทรวงอกของมัน ถูกปลายกระบี่เล่งเฉออู้กรีดเป็นบาดแผลโลหิตสายหนึ่ง ไหลหลั่งออกมาอาบชโลมเสื้อยาวของมันจนแดงฉาน เล่งโชยอู้ขบคิดแล้วกล่าว นางเป็นสตรีอายุเยาว์ไฉนมีจิตใจทะเยอทะยานปานนี้ ฝีมือโหดเหี้ยมอำมหิตเช่นนี้ ผู้ต่ำต้อยก็สงสัยใจ หากไม่ใช่เล่งใต้เหียบกล่าวขวัญถึง เกรงว่าลืมเลือนไป เล่งโฉยอู้คึกคักอาโขกล่าวว่า ท่านนึกได้เรื่องใด หลังจากที่ยาพิษชุดแรกของพวกเราปรุงสำเร็จ ล้อโกนี้ต้อนรับอาคันตุกะลึกลับผู้หนึ่งในห้องลับ ตอนนั้นท่าทางของนางเคารพยำเกรงยิ่ง โอ้อาคันตุกะลึกลับนั้นเป็นใครหรือ ผู้ต่ำต้อยไม่อาจเห็นชัดตา อาคันตุกะลึกลับนั้น โดยสารรถม้ามา นี่หนำซ้ำเป็นยามค่ำคืน เล่งเฉยอู้ซักถามว่า มันเป็นบุรุษหรือสตรี คล้ายเป็นสตรีมีหนำซ้ำอายุสูงวัยไม่น้อยตอนนั้นมันนึกทบทวนเล็กน้อยแล้วกล่าว ตอนนั้นผู้ต่ำต้อย คล้ายได้ยินล้อโกเนียเรียกนางเป็นเล่าหูหยิน เล่งเฉยอู้กล่าวอย่างสงสัยใจเล่าหูหยินหรือ ท่านไม่ได้ฟังผิดนะผู้ต่ำต้อยฟังไม่ผิดนางเรียกเป็นเล่าหูหยิน เล่าหูหยินนั้นก็กล่าวกับนางประโยคนึง นางกล่าวอะไร ทูตวิบัติกล่าวว่า เล่าหูหยินนั้นกุมมือล้อโกเนียบอกว่า เยี่ยงยีวันเวลาที่ผ่านมาสร้างความลำบากแก่เจ้าแล้ว ตอนนั้นล้อหูหยินกล่าวว่าอย่างไรหรือ นางคล้ายบอกว่า นี่เป็นเรื่องที่บุตรีสมควรทำ เล่งเฉยอู้ขมวดคิ้วทวนคำว่า นี่เป็นเรื่องที่บุตรีสมควรกระทำหรือ เล่าหูหยินนั้นที่แท้เป็นใคร ฉะไหนให้ล้อเอียงเอียงทำงานเหล่านี้ทูตวิบัติกล่าวว่า เล้งใต้เหียบท่านคล้ายกังวลใจต่อล้อโกเนียเป็นพิเศษ เล่งเฉยอู้แค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า ปาทงท่านจะได้พร่ำอะไรสาระ เล้งใต้เหียบหากท่านบังเกิดความสนใจล้อเอียงเอียง ผู้ต่ำต้อยกลับมีข้อคิดเห็นบางประการ ให้ท่านประกอบการพิจารณา ข้อเขียนอันใดหรือ ทูตวิบัติไม่บอกออกมาในบัดดลกล่าวว่าเล่งใต้เหียบ ท่านจอกระบี่คุกคามผู้ต่ำต้อยเช่นนี้ จะให้ผู้ต่ำต้อยมีสมาธิพูดจาอย่างไรหรือ ฮะท่านจะได้เล่นลวดลายใดกระบี่ทองไร้ไมตรีหากทำร้ายท่านเกรงว่าท่านต้องสำนึกเสียใจ ย่อมแน่นอนอยู่ต่อหน้าเล่งใต้เหียบผู้ต่ำต้อยไหนเลยกล้าลวดลายใดเล่งเฉยอู้รั้งกระบี่รุ้งทองกลับกล่าวว่าเชื่อว่าท่านไม่อาจเล่นลวดลายใดได้ทูตวิบัติรอดพ้นจากการจ่อคุกคาม กำลังควันก็เข้มแข็งขึ้นเอียงกายเล็กน้อยจึงกล่าวผู้ต่ำต้อยได้ยินผู้เฒ่าแซ่ล้อบอกว่ามันยกล้อโกเนียเป็นสะใภ้ของตระกูลหนึ่งตั้งแต่เล็กภายหลังบุรุษนั้นเสียชีวิตนางจึง เล่งฉวยอู้สถานใจวูบถามโพล่งว่าอะไรบิดาของนางยกนางให้กับผู้อื่นแล้วหรือ ถูกแล้วไม่หนำซ้ำบุรุษหนุ่มผู้นั้น ยังเป็นยอดฝีมือชาวบูลิม นี่เป็นบิดาของนางบ่งบอกหรือทูตวิญญาณ ทูตวิบัติผงกศีรษะกล่าวว่านี่เป็นผู้เฒ่าแซ่ล้อแพร่งพรายออกมา หลังจากที่ดื่มสุราเข้าไป เอ่ยถึงตอนนี้ล่าถอยถึงข้างประตู พลันตวัดข้อมือ ซัดกะโหลกศีรษะซึ่งคล้องคอออกพุ่งใส่เล่งช่วยอู้จนหมดสิ้นมันพอซัดกะโหลกออกก็หันกายกระโดดปราด จากประตูห้อง ทูตวิบัติเป็นศิษย์ของอสูรบินเงาปีศาจซึ่งมีวิชาตัวเบาเลื่องชื่อวิชาท่าร่างย่อมยอดเยี่ยมยิ่ง ยามนี้คิดหลบหนีเอาชีวิตรอดระดับความเร็วย่อมรวดเร็วยิ่ง แต่เพิ่งก้าวออกนอกประตู ได้ยินเล่งโชยอู้ตวาดว่า ปาธงท่านหาที่ตาย พลางตวัดมือซัดกระบี่รุ้งทองออก กระบี่เพิ่งซัดออกจากมือ กะโหลกศีรษะเหล่านั้นพลันระเบิดออกที่แท้กะโหลกศีรษะเหล่านั้นเป็นระเบิดกะโหลกที่จัดทำเป็นพิเศษ ภายในอัดดินระเบิดพอซัดออกจะเกิดการระเบิดขึ้น เสียงระเบิดดังต่อเนื่องกันสะเก็ดหินกระเด็นเซนซ่าน ห้องศิลาทั้งหลังพังทลายลงทูตวิบัติพอซัดระเบิดกะโหลกออกก็เกรงกำลังภายในสิบส่วน พุ่งตัวเข้าสู่ทางอุโมงค์ วิชาตัวเบาของมันร่ำเรียนจากอสูรบินเงาปีศาจ ซึ่งจัดอยู่อันดับแรกใน ซึ่งจัดอยู่อันดับแรกในสี่จอมอสูร เมื่อเกรงกำลังโลดแล่น ระดับความเร็วหาเป็นรองม้าเร็วที่ห่อตะบึงไม่แต่กระบี่รุ้งทองที่เล่งเฉยอู้ซัดพุ่งออกอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าทูตวิบัติได้ยินเสียงคมกระบี่แหวกฟ้าอากาศดังบีดบิวต้องเหมือนหน้ามอง หางตาเหลือบเห็นประกายสีทองสายหนึ่งพุ่งวาบมาดุจสายฟ้ามันใจหายวาบกรีดว่าสองมือคิดหักเหเปลี่ยนทิศทาง หลบหนีจากกระบี่ที่ซัดพุ่งมาแต่การหักเหทิศทางอย่างกระทันหัน ไม่อาจเร็วกว่ากระบี่รุ้งทองที่ซัดพุ่งมาทูตวิบัติเพิ่งกรีดวาดมือคมกระบี่ที่พุ่งใส่ร่างมันกำลังภายในแตกซ่านร่างตกเฉียงเฉียงลงทูตวิบัติส่งเสียงแผดร้องดัง ด้วยความเจ็บปวดแต่เสียงร้องของมันถูกเสียงระเบิดกลบบดบังไว้ เนื่องเพราะในทางอุโมงค์บังเกิดเสียงสะท้อนสะเทือนเลือนลั่นทูตวิบัติแม้อดหูทันท่วงที แต่ยังไม่อาจทนทานรับคลื่นเสียงระเบิดได้ ทูตวิบัติคล้ายกุ้งที่ถูกหย่อนลงกระทะน้ำมัน งอตัวเกลือกลิ้งไปตามทางอุโมงค์ รอจนเสียงสะท้อนอ่อนลงค่อยหยุดยั้งลงเนื่องเพราะเกลือกลิ้งร่างตามทางอุโมงค์กระบี่รุ้งทองที่ปากเรือนร่าง จึงบาดปากแผลขยายกว้างขึ้น โลหิตสดๆไหลหลั่งออกมา ชโลมทางอุโมงค์ไปทั้งแถบภายใต้แสงโคมสาดส่องก็เป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว ทูตวิบัติพอหยุดยั้งลงต้องส่งเสียงหอบหายใจไม่หยุดยั้ง รู้สึกแก้วหูลั่นอึงอน คล้ายกับในสมองมีผู้คนหลายร้อยคนโห่ร้องฆ่าฟันกัน จนหัวใจมันแทบกระดอนออกจากปากชั่วครู่ให้หลังมันค่อยคลายมือจากการอุดหูแต่ยังไม่แน่ใจว่ามันตายแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ ทูตวิบัติเอนพิงผนังศิลา หอบหายใจพลางกวาดตาสำรวจมองพบว่า ผนังศิลาแถบหนึ่งถล่มทลายลงเศษหินกองสุมเป็นเนินเขาเล็กๆปิดทางอุโมงค์ไปครึ่งสาย หากไม่ใช่มันหลบหนีรวดเร็วเกรงว่าถูกก้อนหินที่พังทลายมากดทับตายทั้งเป็น ในความนึกคิดที่สับสนวุ่นวาย ทูตวิบัติพยายามลำดับความคิดขึ้นเล่งโฉยอู้คงถูกระเบิดเสียชีวิตแล้วพอได้คิดถึงกับคึกคักอักโขครุ่นคิดเราฆ่าเทพกระบี่เสื้อแดงเล่งโฉยอู้ตายแล้วยามพุ่งพล่านดานใจเลือดลมที่สวงอกถึงกับพุ่งพล่านปั่นป่วน ส่วนท้องคล้ายภูเขาไฟที่กำลังจะระเบิด ไม่สามารถสะกดข่มกลั้นต่อไปอ้าปากกระอักโลหิตออกมาโอกใหญ่ในชีวิตมันเห็นโลหิตไหลหลั่งออกจากร่างผู้อื่นนับครั้งไม่ถ้วน แต่คราครั้งนี้ หลั่งไหลจากร่างมันเองกลับบังเกิดความรู้สึกอีกประการหนึ่งทูตวิบัติสำรวจมองตนเองที่กลับกลายเป็นมนุษย์โลหิตคล้ายเห็นเทพมรณะยืนอยู่เบื้องหน้าก็มีปานโดยเฉพาะคมกระบี่ทองครึ่งท่อนที่โผล่พ้นออกมาจากทรวงอกฉุดกระชากจิตใจมันจมลงสู่ห้วงเหวอันลึกล้ำ ทรวงอกมันสะท้อนขึ้นลงเมื่อมองตะเกียงน้ำมันที่แขวนบนผนังพึมพำว่า เราไม่อาจตาย เราไม่อาจตายเด็ดขาดร่างของมัน แม้อ่อนแอจนกระทั่งยกแขนไม่ขึ้น แต่สติสัมปชัญญะของมันยังแจ่มใสยิ่ง ทูตวิบัติทราบดีว่ามันหากตายในลักษณะนี้ บูลิมจะไม่มีใครทราบว่ามันเป็นผู้สังหารเทพกระบี่เสื้อแดงเล่งโฉยอู้เมื่อถึงเวลานั้น ชื่อเสียงเกียรติภูมิและสิทธิพิเศษที่มันพึงได้รับสลายสูญเป็นอากาศธาตุ มันในเลยยินยอมทอดทิ้งทุกสรรพสิ่ง จากไปในลักษณะนี้ทูตบัดดิ้นรนว่าเราไม่อาจตายเราต้องมีชีวิตสืบไป ยามนั้นโลภสำนึกเสียใจ ที่ขับไล่บริวารทั้งหมดแยกย้ายจากไป มิหนำซ้ำให้พวกมันรับประทานยาพิษลงไปก่อน เป็นเหตุไม่มีผู้ใดมีชีวิตรอดกลับมาแม้สักคนเดียวไม่เช่นนั้นขอเพียงมีคนพบว่ามันอยู่ที่นี้ทำการรักษาพยาบาลทันท่วงที มันอาจมีชีวิตรอดได้ ทูตวิบัติกวาดสายตาอย่างยากเย็นภาวนาว่าปาฏิหาริย์อุบัติบังเอิญมีคนผ่านเบื้องบนได้ยินเสียงระเบิดลงมาตรวจดูน่าสมเพชทูตวิบัติก่อนตายยังลุ่มหลงในชื่อเสียงเกียรติภูมิและผลประโยชน์มันหาทราบไม่ว่าคนผู้หนึ่งหากเสียชีวิตต่อให้ครอบครองทั้งโลกก็ไม่มีประโยชน์ชนชาวโลกบากบั่นสร้างตัว หักเล่ชิงเหลี่ยมเพราะมุ่งหวังลาภยศซึ่งความจริงทุกสรรพสิ่งที่ว่าล้วนเป็นเช่นเงาในกระจกจันในสายน้ำยามเมื่อมันลาโลกไป ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนไม่เป็นของมันทูตวิบัติกวาดตาเที่ยวหนึ่งในที่สุดก้มศีรษะลงด้วยความท้อแท้ มันทราบดีว่า ไม่มีคนรุดมาช่วยเหลือมันทันเวลาต่อให้รุดมาตอนนี้หากไม่มียาวิเศษล้ำค่าก็ไม่อาจช่วยชีวิตมันได้หลังจากเสียงระเบิดผ่านไปแล้วรอบบริเวณเปลี่ยนเป็นเงียบงันวังเวง กดคุกคามจนผู้คนแทบระบายลมหายใจไม่ออก ในความเงียบสงัดทูตวิบัติได้ยินเสียงเต้นของหัวใจมันทราบว่าทุกครั้งที่หัวใจมันเต้นครั้งหนึ่ง จะเข้าใกล้ความตายยิ่งขึ้นอย่างแช่มช้าจิตใจของมันค่อยๆท้อแท้สิ้นหวัง จบบทที่สิบเก้า